เอาละครับวันนี้มาต่อกันจาก part ที่แล้วกันดีกว่า part ที่แล้วรู้สึกว่าจะเล่นแบบเฉยๆชิวๆจนได้ A บ้างไม่ได้ S บ้าง เดี๋ยว part นี้เรามาลุยกันดีกว่า ก็คงต้องมี A บ้างอะดูแล้ว <laughs> ก็คงต้องมี A บ้างอะ เรามาเริ่มลุยกันเลย
もう怖くないです。心配しないで。ゼーレは大丈夫です。捕食分析。全空間演算完了。捕食モードチェンジ完了。捕食分析。
รู้สึกว่ามอนจำกัด damage นี่เยอะมาก
全空間演算完了。捕食
เอาเซตวิ่งไวไปรู้สึกจะไม่ค่อยช่วยเอาเซตที่วิ่งฟาร์มเนี่ย รู้สึกว่าจะแย่
みんな全部消え
แต่ผมมีวิธีนะ <laughs> มีวิธีเอาระเบิดลบ buff มาเลยจบ ใช่เอาระเบิดลบ buff มาจบเลย โยนให้กระจุยกระจายไปเลย นี่จะลอง สักหน่อย ไม่เอาดีกว่า <laughs> เราตัวน้องเล่มาฟาร์มแต้มดีกว่า เดี๋ยวไว้ด่านยากจริงๆเราค่อยใช้ แต่จริงไม่น่าจะต้องใช้ขนาดนั้นแค่อีเวนต์ ใช้แค่ โอ้โหแล้วอะไรนะ โอ้โหมอนพิษเต็มเลย
モードチェンジ完了。心配しないで。ゼーレは大丈夫です。目標達成。資産完了。目標達成。資産完了。目標
อ๋อมีโล่ฟ้าด้วย
資産完了。
ว้าว
モードチェンジ完了。全演算完了。捕食全演算完了。
เอาอีกเข้าทีละ 5,000 โอ้มีล็อกอาวุธด้วย อ๋อไม่แปลก ตำรวจ ใช่ตำรวจมันชอบล็อกอาวุธ อะ อะไร ไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจ ด่านนี้จริงๆ เดี๋ยว A บ้างเดี๋ยว ไอ้นี่บ้าง ไม่เข้าใจเลยนะ ได้ เดี๋ยวเขาจะได้เข้าใจกับวันนี้แหละ ได้เลย ไม่เข้าใจเล่นก็จบไวอยู่นะแต่ได้ A ทุกคนว่างั้นไหม อุตส่าห์จะไม่เอาเซตแบบแรงไอ้เร็วๆมาแล้วนะ คือต้องจบเร็วๆด้วยใช่ไหมได้ เลย
どうやって壊してやるんだ。僕が死ぬわけないだろ、バカ。どうやって壊してやるんだ。どうやって壊してやるんだ。どうやって壊してやるんだ。そうだよ、僕がああ、残っちゃった。つまんないな。
ชอบแบบเร็วๆก็ไม่บอก เราก็ได้เล่นแบบเร็วๆ เห็นไหม ได้ถ้าชอบเร็วๆก็จัดให้ ไม่รู้ว่าด่านชอบความแบบรุนแรง ลดมาเลยกระสุนนะ
そうだよ、僕が死神だよ。ああ、金色のゴミか。どうやって壊してやるんだ。やっと本番か。待ちくたびれたぜ。僕が死ぬわけないだろ、バカ。やっと本番か。待ちくたびれたぜ。ゲーム再開再開。ああ、金色のゴミか。
ไม่รู้ว่าด่านชอบความรุนแรงถ้าด่านชอบความรุนแรงก็จัดให้ <laughs> ไอ้บอลนี่แก เนี่ยเล่นครบ100 star แถมฟรีอีก100 star star จะเยอะไปไหน แบบอีเวนต์นี้กะให้ฟาร์มแบบเต็มที่อ่ะ นี่อะไร ไม่รู้ อันนี้เกี่ยวกับการเปิดตู้ เปิดตู้ครบ4ตู้ก็ได้คุกกี้ แต่นี่คืออะไร เราได้อะไรจากอีเวนต์นี้บ้างอะ อ๋อ เก็บจระเข้ <laughs> ไม่ใช่ มันจะเรียก มันชื่ออะไรนะ โตโตโร่ <laughs> เก็บจระเข้ได้อ๋อได้ ไอ้นี่ป้อมยิง ไม่ได้เรียกว่าป้อมยิงเรียกว่าป้อมเหวี่ยงดีกว่าป้อมเหวี่ยงจระเข้ เก็บ200จระเข้ได้ เก็บ200จระเข้ได้จระเข้
殺人ゲームの始まりだ。僕が死ぬわけない
ด่านเขาชอบความรุนแรงก็ไม่บอก
金色のゴミか。死神だけど。そうだよ、僕が死神だよ。約束本当か。待ちくたびれたぜ。黒いの海だね。どうやって壊してやるんだ。
เอ้าไม่โดนโอ้จบแล้ว มันต้องอย่างนั้น
僕が死ぬわけないだろ、バカ。
นี่ต้องรอมาต้องรอมาตรงนี้
僕が死ぬわけないだろ、バカ。あれ、もうおしまい？
ได้เออีกแล้วอะ โอ้น่าเบื่อ ได้เออีกแล้ว ไม่ได้ <laughs> เราต้องเอสสิ
言い残すことは
แสดงว่าเราจบช้า
僕が死ぬわけ
มันก็น่าจะช้ามันช้าอยู่แล้ว ไอ้นั่นมันกว่าจะลอยมาอีกอะ
色のゴミか。ゲーム再開だよ。黒い海だね。どうやって壊してやるんだ。
เนี่ยดูมันกว่าจะลอยไปดิ นางกำลังจะระเบิด บึ้ม
僕が死ぬわけないだろ、バカ。
นางกำลังจะระเบิดอีกแล้ว บึ้ม
僕が死ぬわけないだろ、バカ。あれ、もうおしまい？
นี่มันบอท error ชอบทำให้ error
やっちゃっていいんだろ。
ก็มาดิ
僕が死ぬわけないだろ、バカ。やっと本番か。
เฮ้ย เรามีรถ นี่ ว่าแล้วหน้าสามต้องยากแน่ๆ ยากจริงๆ ดูมอนนี่ยังถึกเลย
ああ、金色のゴミか。どうやって壊してやるんだ。
มอนมีบัฟด้วย
死神が死ぬ？そうだよ、僕が死神だよ。僕が死ぬわけないだろ、バカ。やっと本番か。マジが出たぜ。ああ、金色のゴミか。どうやって壊してやるんだ。ああ、また勝っちゃった。
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ないな。
เอ้ยมันยังไม่ใช่หน้า3ดิ อันนี้มันเป็นด่านโบนัส ด่านโบนัสได้เท่าไหร่โอ้ได้ตัวเดียว นี่แหละ ด่านที่มันยาก ยากของจริง มันยากนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหน้า3เดี๋ยวมาต่อกัน